คณะผู้สังเกตการ AOT-TH ลงพื้นที่ปราสาทคนาจังหวัดสุรินทร์ตรวจสอบหลักฐานการเก็บกู้ทุ่นระเบิดคณะผู้สังเกตการอาเซียน AOT-TH พร้อมกองทัพไทยตรวจสอบหลักฐานการตรวจพบและเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่มีการลักลอบเข้ามาวางในเขตอธิปไตยของประเทศไทย คณะผู้สังเกตการอาเซียนประจำประเทศไทย AOT-TH และทีมกองทัพไทยพบกับ 8 นายที่เข้าสังเกตการบริเวณพื้นที่หน่วยเฉพาะกิจที่ 2 พื้นที่ปราสาทคนา อำเภอกับเชิงจังหวัดสุรินทร์ที่ 9 นาฬิกาวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 เพื่อรับทราบข้อมูลจากหน่วยในพื้นที่ทำการรับฟังการบรรยาย สรุปในลักษณะบอร์ดวอล์กชี้แจงสถานการณ์ในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับการตรวจพบทุ่นระเบิดในพื้นที่มากมายที่มีการลักลอบเข้ามาวางในเขตอธิปไตยของประเทศไทย จากนั้นคณะได้ดูทุ่นระเบิดที่ทางฝ่ายไทยเก็บกู้ได้ในพื้นที่รวมทั้งทาง AOT ได้ให้ความสนใจและได้สอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ทหารที่ตรวจพบและเก็บกู้ทุ่นระเบิดทำการสอบถามถึงวันและเวลาที่ตรวจพบรวมถึงจุดที่ตรวจพบที่มีชิ้นส่วนต่างๆที่ตรวจพบในที่เกิดเหตุเพื่อนำมาประกอบหลักฐานความสอดคล้องว่าเป็นระเบิดที่นำมาวางใหม่หรือไม่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคณะ AOT ได้ให้ความสนใจในเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่มีความสอดคล้องทั้งวันเวลาซึ่งทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยได้อธิบายในทุกจุดได้เคลียร์ทุกพื้นที่ทำการวางทุ่นระเบิด PMN2 ในพื้นที่ฝ่ายเราจำนวน 4 ทุ่นเมื่อ 9 ตุลาคม 2568 ฝ่ายกัมพูชาวางทุ่นระเบิดแสวงเครื่องบริเวณต้นไม้ในพื้นที่ฝ่ายเราเมื่อ 19 ตุลาคม 2568 กัมพูชาได้ทำบันไดไม้ขึ้นมาบนหน้าผาและพยายามทำกระเช้าจากด้านล่างขึ้นมาบนหน้าผาเพื่อใช้ในการส่งกำลังในฝั่งกัมพูชาหัวหน้าคณะ AOT-TH ได้ให้คำแนะนำหน่วยให้เก็บหลักฐานการละเมิดข้อตกลงทั้งภาพเคลื่อนไหวและภาพแนว อิงพร้อมบันทึกรายละเอียดได้แก่หลักฐานรายงานการออกปฏิบัติงานประจำวันภาพถ่ายการกระทำผิดเรื่องการละเมิดการลงรายละเอียดเรื่องภาพถ่ายทุ่นระเบิดที่สามารถเห็นรูปร่างและเลขรหัสที่ตัวทุ่นระเบิดและการลงวันที่ประกอบภาพถ่ายในวันที่ตรวจพบเพื่อใช้เป็นหลักฐานต่อไป